วันนี้แม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆไปดูมะม่วงนะคะ ไปเก็บมะม่วง มะม่วงอะไรเนาะ พันน้ำดอกไม้สีม่วงของพี่สาวนะคะแม่ผึ้งจะเอาไปทำมะม่วงเชื่อมนะคะ เพื่อนๆมะม่วงนะคะ โอ้ลูกดกมากเลย นี่นะ นี่นะคะมะม่วงลูกเบลเลอเบลาเลย ป๊าบ มะม่วงลูกยักษ์ลูกใหญ่มะม่วงใหญ่ ใหญ่มากเลย นี่นะ ใหญ่มากใหญ่มาก นี่นะคะ โอ้ ลูกนี้กิโลหนึ่งแล้วอะ ดูฝ่ามือ ดูฝ่ามือของแม่ผึ้งกับมะม่วง มะม่วงใหญ่กว่าฝ่ามือนะ ดูดิ ว้าย โอ้ โหย โอ้โหยนี่นะคะ ใหญ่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 จริงๆ โอ้ย โอ้ มาดูทางนี้บ้าง ทางนี้ก็มี ลูกใหญ่มากค่ะเพื่อนๆค่ะนี่เลยลูกมะม่วงเนอะโอ้โห ใหญ่จริงๆ วูมะม่วงลูกใหญ่น้องบีมเก็บเก็บเก็บน้องบีมเก็บเป็นลูกหนึ่ง โน่
<laughs> มันไม่เอา
โอ้
ลูกใหญ่มากเลยแม่ <laughs> อุ้ย
เอ้ย อย่างใหญ่อะเอาอีกลูกหนึ่ง
ยักษ์
ลูกไหนดีลูกอันนี้แหละแกนี่
นี่
อันนั้นอนุจ้าให้บ่
สีชมพูชมพู
อันนี้จ้าให้อม อาซีสบายจะไปซีบ้านให้อาซีม่วงม่วง ไอ้มันนี่แม่เก็บเอง
นี่มันก็ทำ
เก็บคนละลูก
อุ้ย
นี่นี่นี่ โอ้ลูกนี้
แม่ลูกนี้ยังใหญ่เลย
พอแล้วเอาสองลูกพอ
แต่ไม่ต้อง
พอแล้วพอแล้วไปไป
วิ่งยางเย่อะมาก
นี ยางยางยางอ่ะบีบ เฮ้ยไปไปไปลุงจะตัดหญ้า
นี่นะคะแม่ผึ้งก็ได้เก็บมะม่วงมาแล้วนะคะ นี่เลยมะม่วงแล้วก็มีมะละกอด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ดอกอัญชันแล้วก็ยอดใบแมงลักนะคะ เราได้ของแล้วเราก็กลับบ้านกันเลยค่ะ ไปทำมะม่วงเชื่อมกันจ้าไปเลยจ้า
วันนี้แม่ผึ้งก็จะพาเพื่อนๆมาทำมะม่วงเชื่อมกันนะคะมะม่วงเชื่อม แบบว่ามะม่วงเปรี้ยวเอามาเชื่อมใส่น้ำตาลให้เป็นมะม่วงหวานเนาะกินได้อร่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาปอกมะม่วงนะคะปอกเปลือกเนาะ
ต่อไปนะคะเราก็จะเอามะม่วงนะคะมาผ่าเป็นแบบนี้นะคะ ผ่าตรงกลางเม็ดเนาะเอาเม็ดออกนะคะ ส่วนที่เป็นเนื้อเราก็เอาให้หมดนะคะ ตรงกลางเม็ดเอาให้หมดนะคะ ต่อไปเราก็เอามาซอยนะคะ เอามาหั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะคะ ก็ตามใจชอบเลยค่ะ แผ่นหนาแผ่นบางก็ตามใจชอบเลยนะคะเพื่อนๆ แบบนี้เลยนะคะ
แม่ผึ้งก็ได้หั่นมะม่วงนะคะเป็นชิ้นแบบนี้เนาะ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเลยนะคะว่าจะขูดเป็นแบบเส้นมะละกอหรือว่าจะหั่นเป็นชิ้นเหมือนแม่ผึ้งแบบนี้หรือว่าจะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆเหมือนที่ทำมันเชื่อมอะไรก็ได้เลยนะคะแต่แม่ผึ้งเขาหั่นแบบนี้เนาะเวลาเราจับกินก็จะได้กินเป็นแผ่นๆได้นะ ต่อไปเราก็จะนำน้ำปูนใสนะคะเพื่อนๆน้ำปูนใสเนาะนี่ แม่ผึ้ง ใส่ขวดเอาไว้หลายวันแล้วนะจนเขาตกตะกอนแล้วนะคะ ปูนเขาเริ่ม เอาแต่ตรงน้ำใสๆนะคะ ถ้าเขาเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราก็โรยเขาตกตะกอนใหม่เดี๋ยวแม่ผึ้งก็จะเติมน้ำไปใหม่นะ เอาให้ท่วม ก็เราก็จะแช่น้ำปูนเอาไว้1 ชั่วโมงนะคะหรือว่ามากกว่านั้นก็ได้ตามเวลาที่เราสะดวกนะคะเพื่อนๆ
พอเราแช่มะม่วงกับน้ำปูนใสได้ตามเวลาที่เราต้องการแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะนำมาล้างน้ำเปล่าออกให้สะอาดนะคะ เพื่อกำจัดกลิ่นปูนเนาะ เพราะว่า ปูนที่เราแช่ไปเขาก็จะมีกลิ่นซึมเข้าไปในมะม่วงนะคะเพราะว่าแม่ผึ้งก็ได้ชิมดูแล้วนะก็เราก็จะล้างให้สะอาดนะคะสัก2น้ำ3น้ำนะคะล้างจนกว่าจะมั่นใจว่าเขาสะอาดดีนะคะเพื่อนๆแม่ผึ้งก็ล้างไปหลายรอบเลยนะคะนี่ล้างไปแบบนี้นะคะล้างขยำแบบนี้นะคะ ล้างจนกว่าเราจะมั่นใจว่าพอแล้วสะอาดแล้วก็พอนะคะ นี่ก็คือมะม่วงที่แม่ผึ้งได้แช่น้ำปูนใสเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาเตรียม ส่วนผสมที่จะมาเชื่อมมะม่วงเลยค่ะ แม่ผึ้งก็ใช้เกลือนะคะ1ช้อนชานะคะอย่าใส่เยอะนะคะเดี๋ยวจะเค็มส่วนนี้ก็คือน้ำตาลทรายขาวนะคะปริมาณ300 กรัมนะคะต่อมะม่วง1 กิโลกรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมเชื่อมมะม่วงกันเลยค่ะเพื่อนๆไปเลยค่ะ
นำมะม่วงไปเชื่อมกันเลยนะคะ แม่ผึ้งก็จะเท มะม่วงนะ ลงไปใน กระทะเนาะ มะม่วงลง น้ำตาลลงเลยค่ะ แล้วก็เกลือ เดี๋ยวเราก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ แล้วแต่เพื่อนๆจะทำแบบไหนนะ เสร็จแล้วเราก็นำมะม่วงไปตั้งไฟเลยค่ะ เราก็ต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ จนกว่าเขาจะสุกเนาะ จนกว่าเขาจะ น้ำตาลจะละลายหมดแล้วก็ ใช้ได้นะเดี๋ยวเราค่อยมาชมกันค่ะ แม่ผึ้งก็จะขอเพิ่มสีสันด้วยสีแดงสักหน่อยนะคะเพื่อนๆเนาะให้เขามีสี ออกชมพูชมพูเนาะ ขอใส่สีอีกนิดนึงเนาะเขาจะได้แดงๆนะคะ สีผสมอาหารนะคะเพื่อนๆ ตามใจชอบเลยนะ เราก็จะเคี่ยวจนน้ำเขาแห้งซึมเข้าไปในเนื้อมะม่วงหมดเลยเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาชมกันค่ะ แม่ผึ้งเชื่อมมะม่วงได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ใส่สีเนาะ แต่ก็สีก็ไม่เข้มมากนะคะ น้ำเขาแห้งเกือบหมดแล้วนะนี่ ไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆไฟไม่แรงนะเดี๋ยวเขาก็จะไหม้กระทะได้นะ น้ำเริ่มแห้งแล้วนะคะ สีมะม่วงก็จะเป็นสีใสๆแบบนี้เนาะ วันนี้แม่ผึ้งหั่นมะม่วงชิ้นใหญ่ชิ้นหนาเขาก็เลยจะ ยังใสไม่ค่อยทั่วนะคะถ้าบางชิ้นเขาบาง เขาก็จะใสแบบนี้ เนาะบางชิ้นเขายังชิ้นหนาเขาก็จะยังไม่ใสเนาะ น้ำเขาเริ่มจะแห้งแบบนี้แล้วก็ ต้องคนบ่อยๆนะคะเพราะว่าเขาจะไหม้ก้นกระทะเนาะ นี่เนาะ เขาก็เริ่มแห้งงวดแล้วนะคะ ถ้าเราอยากให้เขาเป็นสีใสให้ทั่วให้หมดเนาะเราก็เติมน้ำไป เรื่อยๆนะเติมน้ำแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ แม่ผึ้งเอาแค่นี้นะคะ แค่นี้ก็ได้ที่แล้วนะแม่ผึ้งว่า ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆน้ำเขาแห้งแล้วเนาะ นี่นะ ก็สวยแล้วนะ รับประทานได้แล้วค่ะแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ มะม่วงเชื่อมของแม่ผึ้งก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแม่ผึ้งได้พักไว้จนเขาเย็นตัวลงแล้วนะ นี่นะคะ สีสันก็ ไม่ เป็นสีแดงออกส้มๆนะคะจะไม่ใช่แดงแป๊ดเนาะ อร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ แม่ผึ้งก็ได้ จัดใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะ สีสวยนะคะ ดูในกล้องเขาอาจจะเป็นสีแดงสดแต่ข้างนอกเขาจะเป็นออกสีส้มๆนะคะมะม่วงเขาจะมีสีใสเนาะ ขนาดว่าแม่ผึ้งหั่นชิ้นหนามากเลยนะคะเพื่อนๆแม่ผึ้งว่า ทำแบบแผ่นแบบนี้เราจะกินได้เต็มปากเต็มคำเนาะแบบว่าเคี้ยวกรึบๆเลยนะคะ เราสามารถเก็บเอาไว้ได้นะคะแบบไม่แช่ตู้เย็นเนาะแม่ผึ้งลองมาแล้วนะ แม่ผึ้งไม่ได้แช่ตู้เย็นเลย 4-5 วันรสชาติเหมือนเดิมนะคะก็ไม่ได้บีบมะนาวเนาะแม่ผึ้งทำทีไรแม่ผึ้งไม่เคยได้บีบมะนาวเลยนะคะเพื่อนๆเรามาชิมกันเนาะ แม่ผึ้ง ชิมให้เพื่อนๆดูเนาะนี่ อร่อย หวาน อมเปรี้ยวนิดๆเนาะ อร่อยมากเลย เดี๋ยวแม่ผึ้งก็จะมาจัดเก็บใส่กระปุกพลาสติกแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะไม่ได้ทานหมดภายในวันเดียวเนาะ เราก็จะทยอยทยอย เอามากินเนาะ เวลาหิว เวลา อยากกินของหวานแบบขบเคี้ยวอะไรอย่างงี้เนาะ หรือว่าจะทำขายก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ถ้า เพื่อนๆมีสวนมะม่วง มะม่วงเยอะๆ ใส่กระปุก กระปุกนี้ขายเท่าไหร่ดี 35เนาะ 3 ปุก 100นะคะ ใส่ให้มันเต็มๆไปเลยไปอ่ะ จะปิดฝาแบบนี้นะ กระปุกเก่าของน้ำตาลมะพร้าวแม่ผึ้งนะคะแม่ผึ้งมาได้ทิ้ง เอามาล้างแล้วก็เอามาใส่มะม่วงได้เนาะ ประหยัดนะคะ นี่เลย นี่นะคะ กระปุกนี้ก็เก็บเอาไว้กินเป็นของฝากก็ได้หรือเอาไปขายก็ได้นะคะ วันนี้แม่ผึ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ที่มอบให้แม่ผึ้งนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ผึ้ง108 Life ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ผึ้งจะได้มีกำลังใจมีแรงใจทำคลิปต่อๆไปค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆ เป็นห่วงเพื่อนๆทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ